แม่ตุนจัดระเบียบให้มานาน้อยมานาน้อยคือหน้าฮักแท้
จ้าสุดยอดแม่ตูนชอบเรียบร้อย
น่าฮักอ่ะฮักบ่ค่ะ โอ้ยคือมืดเลยค่ะบัดนี้ โอ้ยมืดก็อย่ามันข่าวใจซอย
มา
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าพี่น้อง
น้ำคุณ เจ้าของก็มาอยู่ในซ่องดี
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เอออยู่หันก็ได้แล้วเห็นอยู่
ติดตาม
เห็นอยู่เจ้าจะต้องอยู่ในซ่องเจ้า
ทุกช่องเลยจ้าแมนบอจ้าพี่น้องจ้า
ขอบคุณเด้อค่ะเด้อขยับก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
ไปซ่องมันอันนี้ตัวเสริม
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญต้องอยู่อย่างนี้
แขกรับเชิญ
ดีใจกับปูแหลมย่าตาจ้า
เจ้า
ขอบคุณหลายๆลูกขอบคุณหลายๆ
สวัสดีจ้าทุกๆคนสวัสดี
เอ๊ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ
โผล่ทางพี่เลยเด้อ
สวัสดีจ้าลูก
วันนี้ทำอะไรทานกันคะ
สวัสดีจ้า
อาจต้อง ติดตามชมตอนต่อไปเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าบอกตอนนี้เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บเนาะ
จ้า
สะพ้ายนิดนึง
เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์
รอดูคลิปหน้า
มาหา มานามานี่มาป้ามา
เพราะอัน
ป้ามา
ข้าวดีไว้บอกตอนหลัง
โอ้ยอยากกินหนมโอ้ยอยากกินหนมกับยายตูน
กินนมไหม มันน่าหน่อยสุดใจค่ะข้างหลัง
น้องล่า ทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
จ้า
ทักทาย
น้องหลาค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
หน่อยจ้ะเอ้ยใหญ่
สองอันเลยพี่น้อง
ค่ะทั้งสองช่องเลยจ้าแม่ตูนกับน้องหลาไปสามสี่ช่อง
ตาขออนุญาตอ่านเมนอันนี้ก่อนเด้อ
ให้ก็ไก่ง่วงเด้องกทั้งนั้นงกทั้งนี้อยู่
ดีใจนำเด้อจ้าเงินเดือนออกแล้วจ้าคุณย่า
ตายละอันนี้กับพี่น้องต้องไปหากันเมื่อไรเนาะ
พี่มินสวัสดีค่ะ
จ้าลูกดีใจดีใจค่ะ
ดีใจน้ำเพิ่นน้ำนี่แหละค่ะมาดีใจน้ำยานี่ค่ะนี่ก็ได้ เพิ่นได้เงินยูทูบแล้ว
มาแสดงความยินดีเพราะว่าเงินเดือนเพิ่นออกก็เลยมาแสดงความยินดี
แม่นจ้าจังว่า
หาปะ
ย่าก็ยิ้มจนแค้วจะพัน <laughs> ว่าพันจะหักอยู่
ยาก็จะยิ้มจนแขวแห้ง ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยจนแขวแห้ง
ดีใจหลายลูก
พี่มินบอกว่าสวัสดีจ้าทุกๆคนสวัสดีค่
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้
ะ
ลูก
าโอ้ยสวัสดีงามๆเด้อจ้าเด้
สวัสดีจ้าลูก91
อ 91ท่านจ้ะ
โอ้ย 91ท่านแล้วลูก ขอบใจหลายๆลูกโอ้ยที่เข้ามาอยู่ดูย่าเป็นกำลังใจให้ย่าเนาะลูกเนาะ
95จ้าพี่น้องสวัสดีเด้อค่ะ พี่เมย์สวัสดีค่ะ เมนี่ชาแนลเนาะจ้าพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ทุกคนเนาะโอ้ยขอบใจหลายๆ
อันนั้นขึ้นหรือยังอ่ะนะ
สวัสดีทุกคนเด้อจ้าพี่เมย์เนาะจ้า
ขึ้นแล้วจ้า
ดีใจด้วยจ้าคุณย่าขอบคุณค่ะพี่น้อง
ขึ้นอย่างคะ ขึ้นแม่แล้วเออขึ้นแม่แล้วจ้า
สวัสดีลูกทุก
เอามาหาป้ามาโอ้ยล่ะอยากอีล่ะอยากหวัดดีนำว่าโอ้หวัดดีโอ้หวัดดีจ้า
คน น้อย ตึบๆมา
อ่านดูเนาะลาอ่านนะ
หวัดดีโอ้ มานาก็หวัดดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้าน่ะเห็นไหม
อยากมีโมเมนต์
คือตก
เหมือนคุณย่า
เนาะ
โอ้ยขอบใจหลายๆลูก
จากพี่เมย์นะคะดีใจด้วยจ้าคุณปู่คุณย่า
ขอบใจหลายๆลูก
ลิ้นเล่น
จะจริงๆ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 
อ้าวขอบใจหลายๆลูก 102 ขั้น
ร้อย ค่อยบ่ได้ญาติเว้าไดเว้าเองเลย
ย่าพูดผิดพูดถูกขออภัยลูกเด้อ
ร้อย 2ขั้นแล้วเว้า
102ขั้น
อย่างน้อแม่แก้วมาแล้วมาแล้วค่ะ <laughs> พี่โป้
ลูกแก้วมาอีกแล้วบอย
ดีใจด้วยค่ะย่า
ดีใจลูกดีใจ ดีใจจนพูดผิดพูดถูก
มาค่ะ เดินมา
นี่
แจกยิ้มแจกยิ้มแจกไปทั่วที่ทั่วแดนคุณนะ
นางเด้อ
ว้าย
นางเด้อนางเด้อจึกจึก
คิดฮอดเด้อน้องหลาน้อยคิดฮอดคือกันจ้าพี่เมย์ พี่เมย์ทักทายแม่แก้วได้เลยเด้อจ้ะตามสบายเลยเนาะ
นี่เนาะ นี่น้ำย่าง
จ้ะ ดีใจด้วยนะคะ
ค่ะขอบใจหลายๆลูก
จ้าว่างๆก็แวะมาส่องตามสไตล์น้องโบในเด้อจ้า
อ้าวหวัดดีลูกแก้วหวัดดีลูก
แม่นบ่เอาแม่นสวัสดีจ้าพี่แก้วคนสวยจ้า
แม่น แก้ว กาจูบูจูบูมาอันนั้น <laughs> เข้าใจลูกเข้าใจ
จ้าจุบุจุบุ
มามา
จุบุจุบุเนี่ยจุบุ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 
ยังอยู่เป็นเพื่อนย่าอยู่
จุบุจุบุจุบุเอ้ยแซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ ฮะ
หวัดดีหวัดดีลูกหวัดดีลูกแก้ว
สวัสดีพี่น้องทั้งผู้ใหม่ผู้เก่าเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
ทุกคน
อีหยังคือเปียกนอ
มาเป็นกำลังใจให้ย่าเนาะ
แสดงว่าหนูทะลุจอใช่ไหมทำไมเปียก
ย่าก็ว่าบ่เป็นมีแต่ยกมืออย่างเดียว
เปลี่ยนแล้ว
หรือว่าเปียกตอนน้ำตอนนั้นเหรอ
อืม
อ๋อน้ำเฮียน้องหลาคิดว่าเหี่ยวเฮีย
เนาะ
<laughs> พี่น้อง ดีใจกับย่านำเด้อจ้า
ดีใจลูกดีใจขอบใจหลายๆ
ขอบพระคุณแทนคุณย่าดีใจนำคุณย่าค่ะวันนี้ อ่านไม่ได้ดีตัวหนังสือ <laughs> ตัวเล็กต้องสวมแว่น
บ่ได้บางคำ
ตึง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 
ต้องตาม
ท่านลูกหลาน
ตึงตึง
สไตล์น้องโบนี่ก็มืดมืด
อันกากบูกากบู <laughs> กากบูขอ
กาจุมุจุมุ
เออกาจูบูจูบูมาย่าหนู
จำสีเหลืองสีดอก
เออจำ อัน
ดอกตะวัน
เออดอกตะพะจำกาจูบู
เงินเดือนออกแล้วลงคลิปบ่อยๆนะคะคุณย่า
จ้าลูก
นี่ก็อ่านไม่เก่งหรอกอ่านพอไปได้
โอเคจ้ะพี่น้องอัน นี้เอานี้
พอเป็นงูงูปลาปลา
ขอบใจหลายๆลูก
อันนี้มันไม่ได้นะอันนี้มันเลอะนะ
อ้ายขี้ตม
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ก็อ่านไม่ค่อยเก่งหรอกอ่านไปงั้นแหละพอได้
มันยังบ่เปลี่ยนใส่ชื่อตัวเองเช้า
นี่คือตามสไตล์น้องโบก็
ป้าไปก่อนนะสาวล่าเจอกันเมื่อหนูลงคลิปหรือ
นี่น้องโบพา
จ้าลูก
ไลฟ์ขอบคุณค่ะคุณปาสิริ
ไม่ได้
หมอมันต้องเอา
เอาไว้พอกันเนาะจ้ะ
พวกลูกคนเฮา
ก็นั้นแหละเพิ่นตั้งให้
ตั้งอยู่แต่ว่ามันบ่ฮู้ว่าจะสิเข้ามา
ดีใจด้วยค่ะคุณย่า
ใจลูกดีใจ
หรือบ่เข้า
เข้าอยู่บ้านนะเข้าแต่อยู่พี่ไม่อาย
ขอบใจหลายๆลูก
มานานุย
เมื่อกี้นี่ก็ได้สองคลิป
มานานุย
ถ่ายเมื่อกี้นี่ก็ได้
มานานุย
แต่เจ้าของคลิปต้องลงนำ
ไม่นะไม่
แต่เจ้าของคลิปลง
แม่มีอะไรให้เล่นไหม
ขนม
นี่หนูเอานี้หนูเอานี้
อืม
นี่เห็นไหมนี่
แก้วนะ
นี่หันน้องมาพี่หันหน้ามา
ฮัลโหลฮัลโหล
กระเทียบน้องมาทางนี้ไม่ให้ถึงมือ
ฮัลโหลฮัลโหล test test one test two test test
นับด้วยนับด้วย1 2 3 4 5 6 7
ฮัลโหล ฮัลโหล
เออให้ทำมั่ง
ฮัลโหลใครคะ
เออ สัมภาษณ์
<laughs> โอ้ยพี่น้องมาหน้าหน่อยเล่นหยา
มานาสัมภาษณ์เอื้อยแล้วมาพี่อะลูกมาพี่
มานี่ พี่เอานี่มา ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล test
สวัสดีจ้าลูก
ฮัลโหล
ทุกคน
อ่ะหนูจับ
อ่ะน้องอ่าน
หนูจับ ฮึบ เอา
มานั่งเป็นหมู่เพื่อนซื่อๆได้พี่น้องเอ้ยมานั่งเป็นหมู่เพราะได้หลายคน
ไกลๆหญ้าก่อน วังนึงไปคุบหญ้า
คุยกัน
จ้า
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะจ๊ะทุกคลิปเลยจ้าขอบคุณค่ะ
นี่ก็มาหาเพื่อนเหมือนกันจ้า ขอบคุณค่ะ นี่ก็มาหาเพื่อนพี่น้องเอ้ยบ่มีเพื่อน
มื้อแลงเฮ็ดหยังกินกันน้อเดี๋ยวต้องรอลุ้นก่อนนะจ๊ะพี่น้อง
เรารุ่นตอนเย็นได้จ้ะ
น้องล่าฝากหอมแก้มมานาแทนพี่ด้วยจ้า
ได้
โอเคเลยค่ะ มานาหน่อย
จัดไปจัดเต็ม
เอาสามดอก
สามดอกสี่ดอก
มานากัน สิเป็นหอมกับมือนี่แหละพี่น้อง
สวัสดีลูกแก้ว
วันนี้ทุกๆคนเอากำลังใจมาให้คุณย่าแม่แล้วจ้าพี่น้อง
แม่นจ้ากำลังใจมาให้คุณย่าจ้า
จากแม่แก้วเนาะจ้ะ แก้วทำธุระต่อก่อนนะคะคุณย่า
นะขอบคุณค่ะ
สวัสดีลูกขอบใจ
ขอบพระคุณหลายๆ
ขอบคุณจ้
หลาย
เด้อจากคุณแม่แก้ว
า
เพิ่นไปทำธุระเนาะจ้ะเดินทางกัน ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ
ใช่ไหม
หึ
ไม่
นาสิแมนจ้ะเห็นเป็นแบบนั้น เห็นแต่หัวเหม่งเดี๋ยวน้องล่าจะอัปเดตนะคะ
อืม
พักโฆษณา
อืม
ยกแก้ว
ยกที่สาม
เบิดจอก มาเด้อพี่น้องผู้ใดสิมาตำจอกกับน้องมาหน้าหน่อย
ใจหิว
นายกินบ่กินนะบ่กินน้ำ
ผู้ใดสิมาตำจอกเนาะจ้ะ
ตามแก้วตามแก้วตามจอก
โตเข็นรถตัวได้เข้ามาในได้จะได้โง่ได้
น่ารัก ทุกคนเลยจ้า
โง่ได้
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราจูง
นี่เข็นเข้ามาบัง
หัวเมงคืออยู่ดีแท้นอพี่น้อง
ลงมาจูงเอารถ
อันนี้
เอาเข้าได้บ่
หัวเมงถือ
เข้าได้บ่
อ้อมล้อมนะคะ ถู
ได้
กค้างไว้โดยสี่สาวพี่น้องเอ้ย น่า จ้าพี่เกียวไปธุระโลดอ๋อพี่มินเนาะจ้ะ
มามา
ป้าพี่น้องเบิ่งเรื่องน้องมาหน้า
ชุกแล้ว
มานา
หัวจักคว่ำพุ่นน่ะ
จ้าตุจ้าตุจ้า
ทุจ้าทุจ้า
ตุจ้า
มานาทุจ้ามานา
มาไปมา
ทูจ้าทู
ทุจ้า
มาลุงชุก
จ้าเมื่อกี้นี่นะ
ลุงชุกมาแล้วลุงชุกมาแล้ว
เอาไหมเอาไหม
ทุจ้าลุง
ตุ
น้องมานา
สุ
จ้าก่อนลูกตุจ้าก่อน
เอาไหมเร็ว
ถ้าเบิ่งลุง
เอาเดี๋ยวเบิ่งน้องมานาก่อนเด้อพี่น้อง
จ้า
Good morning from USA. Good morning ค่ะ
นี่หัวได้ใช่ไหมนี่
เบิ่งพี่น้องจ้ามานาหน่อย
หัวได้ใช่ หัวใช่ลุง
คนหูคักพุ่นน่ะป้าติโท
หัวใช่ลุง หัวใช่ชุกวะไม่ใช่ทองเลยว่าล่ะ
อัน ทูจ้าลุงสุกเนาะจ้ะ ทูจ้าพ่อสุกเด้อพี่น้อง
มาจะใส่แบบสุก
หุ่นอยู่ทางหุ่น
สอนมันว่าบัดมันใหญ่มาเอาเลย
เป็นกำลังใจให้สุคนจ้าขอบคุณค่
พูดถึงแล้วเป็นคน
ขอบคุณค่ะ
ะ
ก็คือกันได้
จ้า
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องอยู่
คนกับเพชรกับคือดีดู
เว้าเล่นหัวนัวน้ำกัน ปวดหัวให้ป้าดูหน่อยมานาน้อย
ปวดหัวลูกปวดหัวปวดหัวลูก
อย่าฟ้าวหนูกำลังเบิ่งลุงสุกอยู่ มานากำลังสนใจลุงสุกเด้อพี่น้อง
ลุงทุกข์มากเพนละแนมเบิ่งลุง
อยู่ทางหลังจ้ะ อยู่ทางพุ่นพุ่นน่ะป้า บ่ลงมาติ
อ้าวขอบคุณหลายๆลูกทั้ง133เนาะ
เอาจากกี่นาทีแล้ว
103
คน
105 คน
คน
เก่าคนใหม่
จ้า
103 คน
อ้าว
รู้กี่นาทีแล้ว
105 คน
105คนนะลูก105คนหน้าตาบ่ดี
โอ้กี่นาทีแล้วนะ
ทั้งเก่าทั้งใหม่ลูกขอบใจหลายๆ
แม่จ้ะพี่น้อง
มองห้าเป็นสองมองสองเป็นสาม
กล้องแม่น้องโบจากดำดำกล้องยายชัดชัด ดูยามเด็กก็งามงาม
อ่า
อืมอืม
สวัสดีจ้าชมไปชมมาเหลือสี่แล้วบัดนี้
บอกมัน
เหลือร้อยแล้วบัดนี้
มาเด้อมาออกมาหาแม่จะลอยก็บอกมาแน่
ร้อย มาเด้อมาเด้อ
มาในกล้องโดดมันน้อย
เห็น
มันโมเห็น
ไม่เป็นไรหรอก
มันโดดออกมา
เนี่ยก็แตงน้อยคุ้นอยู่ไม่เป็นไรหรอก แตงน้อยจำได้พี่น้อง
แดงน้อย
ตู้
หายหรือยังอ่ะ
ซื้อมานี่ก็ได้กันนั้นไก่แต่ตอนต้องมีไก่2 โล
เบิ่งอย่างนี้ละโอ้เบิ่งเดือน
เอาสำหรับ ไล่นี่กัน
ว่าละ เดือนโอ
ไออย่างน้อ้นี่
นั่นน่ะเดือน
เดี๋ยวพี่มินตอนเย็นจะแวะไปกินข้าวด้วยนะจ๊ะน้องล่ากับพี่ตุล
ได้เจอจ้าเดี๋ยว
โอเคเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้มีเมนูแซ่บเด้
เมนูแซ่บวันนี้ <laughs>
แต่ว่าบ่บอกดอก
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
จะไปเซอร์ไพรส์จะไปเซอร์ไพรส์
บ่บอกดอกว่าได้อีหยังกิน
ไปใส่ไปใส่เออไปใส่
มื้อนี้มาไก่ง่วงก่อนน้องล่ะ <laughs> มาเป็นไก่ง่วงก่อน
<laughs> มีแต่คนงามๆเนาะจ้าขอบคุณค่ะ
โผล่ขึ้นโผล่ขึ้นเออมาพี่
เอ๊ะเอ๊ะ
เอิ้น
เบิงพี่น้องเบิง
มาพี่ เออเอิ้นมา
มามา
มา
เอิ้นลุงมาพี่ว่าซั่น
มาซบมืออีก
ซบมือให้ด้วย
เออ
ชมเชย ชมเชยลูกชมเชย
เอิ้นลูกสุกพี่น้อง
เออมา
จังซี่ล่ะ
ว่า
คนห้องลุงมาแต่งงาน <laughs> เออ
เอ้ ยงามแต่วันนี้
วันนี้ใจดีได้มื้อนี้นะ
ยืนอย่างเดียว มื้อนั้นย่างได้วะ
เดี๋ยว ตะถึงถึงตะถึงถึงโอ้
ย่างอย่างเดียวเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะฮ้อนแล้วได้บัดนี้
ย
ย้อนแล้วได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ตึงตึงตึง
ตะถึงถึง
ดีใจเอ้ยดีใจทำท่าดีใจ
ถึงถึงตะถึงถึงอะตะถึงถึงตะถึงถึงอะตะถึงถึง
พี่มินได้หอมมา
มานา
ถึงตะถึงตะ
นานแล้วชื่นใจจ้า
มานามานามานาคนสวย
<laughs> ทะลุจอมาเลย
หอมทะลุจอ
ทะลุจอมาเลย
มานาปวดหัวปวดหัวปวดหัวมานาปวดหัวทำไงคะนี่มานาทำนี้
ปวดหัวปวดหัวแล้วปวดหัวแล้วนี่ไม่ทำไม่ทำ
น้องมานาทำนี้ทำนี้เออพี่จะสอนปวดหัว ปวดหัวปวดหัว
ไม่ทำ
ปวดหัว ทำยังไงคะปวดหัวนี่ทำอย่างนี้ พี่น้องอย่าดูมานาปวดหัวนะ
ขอบใจหลายๆลูก102 ท่านเนาะยังเป็นกำลังใจเหนียวแน่น
เมียนจ้ะพี่น้อง
ให้ย่าเนาะ104ท่าน104ท่านลูก ขอบใจหลายๆ
เลยสี่ท่านแล้วอะไรอ่ะ
หูจักความคักมาหน้าน้อยอยากตีจักบาทเด้
นี่ยิ้มยิ้ม
มาจ้ะพี่น้องมาเลย
ยิ้มหวานเลยพี่น้องมานายิ้มหวานเด้อจ้า
เราจะมา จิ้มมานาหน่อย เย้เป็นได้ล่ะ
เฮ้เฮ้เยอะเยอะ
หมดแล้ว
น้ามันได้สองคนผุนเด้อเข้า
อ่า
ได้สองคนพนักการเล่นโอ้ได้หลายเนาะ
มา น่าน
จ้า
อ่
มันได้
สำหรับคลิปนี้ <laughs> ช่องนี้กะ
า ทีนี้กะ ตรงนี้กะ
น้องล่าเว่าให้แน่ว่าเป็นฮะ
เข้าอีกแล้วเข้าอีกได้ซ่องนี่มาเสนอตัวอีก
สำหรับซ่องนี้เนาะจ้ะเอาบ่เป็นหยังตั้งไว้ก็ได้
มา
น้องลาก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้องสิเดี๋ยวไปเฮ็ดธุระต่อไปทำกับข้าวกินแลงเนาะจ้ะ
น้อง
จ้า
ก็ขอลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี้เด้อ
พอกันคลิปหน้า
จ้าฝากติดตามให้เด้อจ้า
ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะที่อยู่ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะก็ฝากอันติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของเฮานำเนาะจ้า
จ้าบาย
บ๊ายบายลูก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้าบาย